สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง N Family Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะพาครอบครัวมาที่ร้านเทียนถังค่ะ จะเป็นสุกี้ชาบูฮาลาลนะคะ แล้วก็จะเน้น พวกเมนูหม่าล่าค่ะทุกคนหม่าล่าเขาคือหม่าล่าแบบจริงจังมากอะลองชิมแล้วแบบถ้าสมมติว่าคนไม่ใช่สายหม่าล่าจริงๆจะรู้สึกแบบว่าเผ็ดร้อนในคอเลยนะกินน้ำแล้วแบบไม่รู้รสเลยอะมันเผ็ดแล้วมันร้อนมันคือหม่าล่าแหละทุกคน ก็ต้องลองมากินนะ อันนี้คือเมนูอาหารของเขาค่ะ มันจะไม่ใช่หม่าล่าไปเลยซะทีเดียวนะทุกคน มันจะมีพวกข้าวหน้าเนื้อ พวกอูด้ง เหมือนกับอาหารจีนผสมเกาหลีผสมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ มีข้าวหน้าเนื้อแบบข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่น อันนี้ของมามีค่ะ จะเป็นข้าวหน้าเนื้อแบบมันมากค่ะ เนื้อติดมันแบบจุกๆ อันนี้จะออกแบบหวานๆเค็มๆค่ะ อันนี้จะไม่ใช่หม่าล่านะ จานนี้ยังไม่ใช่หม่าล่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองกินทั้งสองแบบเลยแบบนี้แล้วก็แบบหม่าล่าด้วย ของฮันนานก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ เป็นข้าวหน้าเนื้อ แต่ของฮันนานเป็นเนื้อลิปอาย เป็นแบบมันน้อยค่ะ ไม่เอาติดมันเพราะว่าฮันนานบอกว่าเดี๋ยวเคี้ยวไม่เข้า อันนี้จะเป็นอาหารจานโปรดของฮันนานเลยนะ แล้วก็จะมีซุปมิโซะถ้วยน้อยๆไว้ให้ซดน้ำค่ะ มิโซะซื้อแยกนะทุกคน ถ้วยละ25 บาทค่ะ ฮัสซันก็กินเมนูนี้นะ วันนี้เราก็จะลอง ข้าวหน้าเนื้อที่เป็นข้าวหน้าเนื้อธรรมดากับข้าวหน้าเนื้อหม่าล่า แต่เด็กๆจะกินแค่ข้าวหน้าเนื้อลิปอายธรรมดานะคะ ไม่กินหม่าล่าเพราะว่ามันเผ็ด แล้วก็กินจานเดียวเขาก็กินกันไม่หมดแล้วแหละ เดี๋ยวมามีกับป๋าก็ต้องช่วยกินอีกอยู่ดีค่ะ เวลาเสิร์ฟเมนูข้าวนะทุกคนเขาก็จะมีขิงดองมาให้ แล้วก็เป็นเหมือนโชยุอะค่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็กลมกล่อมอยู่แล้วนะ จริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้ ขิงดองเขาก็ไม่เปรี้ยวไม่หวานแบบกำลังดีอะอร่อยอยู่ค่ะ ตัดเลี่ยนได้สำหรับเมนูข้าวนะ เมนูแรกของทุกคนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อเหมือนกันหมดเลยค่ะ จะลองด้วยเมนูเบาๆก่อน แต่ว่าของมามิจะเป็นมันมากแบบจุกๆคนเดียวค่ะ ส่วนของเด็กๆ แล้วก็ของป้าป๋าจะเป็นเนื้อลิปอายมันน้อยค่ะ เขาแบบรักสุขภาพเนอะแต่มามีเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ เอาแบบมันเน้นๆอร่อยๆดีกว่าค่ะ อันนี้จานแรกจะเป็นข้าวหน้าเนื้อธรรมดา ขอกินแบบอร่อยๆแบบไม่เผ็ดไม่ทรมานก่อนละกันค่ะ ข้าวหน้าเนื้อนี่ก็เป็นเมนูโปรดของมามีเหมือนกันนะ รสชาติเขาคือดีมากเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นที่เคยไปกินเลยทุกคน คือรสชาติเขาเข้มข้นเข้มข้นจริงๆแล้วก็อร่อยมากจริงๆค่ะ จริงๆตัวเองไม่ใช่สายหม่าล่านะ แต่ว่าร้านนี้เขาจะเด่นเรื่องหม่าล่าก็เลยอยากจะมาลองหม่าล่าเขาว่าจะกินได้ไหม นี่ก็เผลอไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ชอบเอากล้องไปถ่ายตัวเองอยู่ตลอดตลอด มาดูซุปมิโซะของเขากันค่ะทุกคน อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยทุกคนแบบกลิ่นเตะจมูกมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้ากลิ่นเข้าไปในกล้องได้ก็คงจะดีนะ ก็จะมีสาหร่าย มีเห็ด มีเต้าหู้ค่ะ ก็จะเหมือนซุปมิโซะทั่วไปตามร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารเกาหลีอะไรทั่วไปเงี้ยค่ะ เหมือนกันหมดเลย เมนูต่อไปค่ะ ได้เวลาหม่าล่าแล้ว อันนี้จะเป็นชาบูหม่าล่าน้ำข้นเสิร์ฟกับน้ำจิ้มเทียนถังค่ะ ก็น้ำจิ้มมันจะมีหลายสูตรนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราเลือกน้ำจิ้มเทียนถังมาค่ะ อันนี้เราจะลองกินแบบที่ไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แล้วก็ลองกินแบบใส่น้ำจิ้มอีกทีหนึ่งว่าเป็นรสชาติยังไง อันนี้คือเรารีวิวแบบไม่ใช่สายหม่าล่าเลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะเป็นสายแบบชาบูบุฟเฟ่พวกนั้น ถ้าเป็นหม่าล่านี่คือ มันไม่ค่อยจะเป็นแนวเราเท่าไหร่ ถ้าอร่อยเราก็จะบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยเราก็บอกว่าไม่อร่อย อันนี้คือคนที่สำหรับคนที่ไม่กินหม่าล่านะทุกคน แต่สำหรับคนที่ชอบหม่าล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ให้ป๋าลองชิมก่อน ว่าเป็นอย่างไรแบบไม่ใส่น้ำจิ้ม หน้าตาก็จะแปลกๆนิดนึงค่ะ เพราะว่า คนไม่กินหม่าล่าไงทุกคนพอกินมันก็จะเอ๊ะยังไงเอ๊ะอร่อยหรือไม่อร่อยเอ๊ะหรือมันยังไงอาป๋าบอกว่าอร่อยใช้ได้ทุกคนแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะใส่น้ำจิ้ม ใส่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเทียนถังนะสูตรของทางร้านเทียนถังนะคะมันจะมีน้ำจิ้มหลายแบบนะทุกคนแต่ว่าเราเลือกอันนี้มาใส่นิดเดียวก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงใส่ทีละนิดอย่าใส่ไปพรวดพราดค่ะแล้วก็ลองชิมดูอ่ะเป็นยังไงป้าป๋า เป็นไงรู้หรือยัง เหมือนไม่รู้รสนะทุกคนแปลกๆไหม ไม่ต้องละค่ะมามีชิมเองจบๆไปจะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอร่อยของคนเรามันต่างกันนะทุกคน อร่อยของมามีอาจจะไม่อร่อยของคนอื่นหรือว่าอร่อยของคนอื่นอาจจะไม่ใช่อร่อยของเราโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะอันนี้จะรีวิวแบบกลางๆในแบบฉบับของเรา อันนี้ป๋าใส่น้ำจิ้มไปแล้วหน่อยนึงนะก็กินแล้วก็ ก็ดีนะมันก็เหมือนแบบสุกี้หม้อไฟจะต้มยำก็ไม่ต้มยำอ่ะมันจะเผ็ดๆร้อนๆหน่อยๆอ่ะช่วงระหว่างรอเมนูต่อไปค่ะ โทรศัพท์นี้ว่างไม่ได้เลยเอาไปถ่ายตัวเองตลอดน้องฮัสซานเนี่ยวันนี้เราจะกินให้พุงแตกกันไปเลยค่ะทุกคนมาแล้วจ้าเมนูต่อไปข้าวหน้าเนื้อหม่าล่าค่ะทุกคนเสิร์ฟพร้อมกับขิงดองแล้วก็โชยุเช่นเคยวันนี้สั่งซุปมิโซะมากินแกล้มด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อจะเผ็ดจนทนไม่ไหว อันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะไม่เคยกินหม่าล่าแบบเน้นๆแบบนี้มาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะลองกินว่าจะกินหมดไหมแล้วก็จะเผ็ดไปไหมจะกินได้ไหมลองดูค่ะมาลองกัน และเช่นเคยถึงจะเป็นหม่าล่านะคะจะเข้าหน้าเนื้ออะไรก็แล้วแต่จะต้องเป็นแบบเนื้อมันมากติดมันจุกๆเท่านั้นค่ะ กินไปคำแรกยังไม่รู้รสค่ะทุกคนแต่ว่าเหมือนจะมีความเผ็ดเข้ามาที่ลิ้นและมันไม่เหมือนแบบเผ็ดเป็นพริกขี้หนูหรือพริกโรยอะไรอย่างนั้นนะมันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนในคออ่ะบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนมันเผ็ดแบบหม่าล่า
กันว่ายังไงนะของอาจารย์อะไรครับ
ราดไปอย่างเงี้ยราดเลย แค่ราดนี้ก็ได้ราดเอาเต้ราด
ข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ไข่ออนเซ็นครับ
อืม
เนี่ยแล้วก็ไข่
กินเลยครับ
ออนเซ็นครับ
ไม่เป็นไรลูกปล่อยมันอันนี้ออก
มามีตีก่อนได้ไหม
มันหกอยู่ในนี้เลย
ได้ตีไข่เอ้ยผิดข้างผิดข้างผิดข้าง
แบบนี้เหรอ
อ้าว
ตีไข่
อ้าว อืม
ใช่ ไข่มันจะไม่สุก
เทใส่ไปในข้าวไหม
ไข่ออนเซ็นคือไข่ไม่สุก
ของฮัสซานนะคะจะเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อแล้วก็สั่งไข่ออนเซ็นมาด้วย1ใบของฮานานก็เหมือนกันนะสั่งมาคนละ1ใบเอามาราดบนข้าวหน้าเนื้อค่ะอร่อยกรุบๆอุ้ยเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยทุกคน มาดูกันค่ะว่าจะกินกันหมดไหมหรือว่าจะเป็นภาระของมามีกับป้าป๋าอีกเช่นเคย วันนี้สั่งกันคนละ1ถ้วยเลยนะแบบมั่นใจมากทุกคนดูสิแล้วมันไม่ใช่น้อยๆนะเยอะมากถ้วยหนึ่งคือเขาให้เยอะจริงๆค่ะ
อืม
อร่อยมากเลย บ้านไข่ออนเซ็นอร่อยมาก อร่อย ดี
วันนี้เกินคาดมากค่ะทุกคนเจริญอาหารกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ ปกติแล้วกินเหมือนแมวดมมาก ดูจากหุ่นทั้งสองคนก็จะรู้ค่ะว่า น้องๆ รักษาหุ่นกันขนาดไหน กินข้าวนี้แบบ แทบจะไม่รู้จักคำว่าข้าวอะทุกคน แต่วันนี้แบบ โอ้ยเวลาออกมากินอาหารข้างนอกบ้านนี่คือ happy ต้องออกไปกินทุกวันละปะอาฮัมนานขอโชว์ skill การใช้ตะเกียบสักนิดนึงค่ะทุกคน แต่เนื้อนั้นมันชิ้นใหญ่ไปนะลูกไม่ตัดก่อนเดี๋ยวติดคอนะ โอเค ใช้ได้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคุยกับมามิก่อน สนใจอะไรอยู่ลูก คุยกับมามิหน่อย อ่ะขออีกสักคำอร่อยไหมลูกคราวนี้อร่อยไหมโอเค อร่อยเยี่ยมเยี่ยมไปเลยจ้ะ เรามาดูทางฝั่งน้องฮัสซานกันบ้างจ้า วันนี้เจริญอาหารผิดคาดมากทุกคน กินไปได้เยอะแล้วนะ อันนี้คือหลายคำละโอเคอุ้ยมีโพสท่าก่อนกินนะทุกคน แบบนี้พอจะรับรีวิวอาหารได้ไหมคะทุกคน มีใครสนใจจ้างน้องฮัสซานจ้างได้เลยนะมามิไม่มีปัญหาจ้า ตัดภาพมาที่ตัวเองค่ะทุกคน อยากสั่งหม่าล่ามาก็จะต้องกินให้หมด ห้ามเหลือเสียดายของค่ะ จริง ๆ มันก็คืออร่อยนะทุกคน แต่ว่าความรู้สึกแบบมันไม่ใช่สายหม่าล่า มันจะกินแล้วจะแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆแบบยังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูก กินตอนแรกๆไม่เท่าไหร่นะ พอกินไปกินมาเหมือนแบบอุ้ยทำไมมันเผ็ดจังอะเผ็ดเยอะเลย เผ็ดแบบกินขิงดองเป็นกระปุกเลยอะทุกคน เผ็ดจริงๆนะ ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ด เผ็ดอะ หรือเราไม่ใช่สายหม่าล่าก็ไม่รู้นะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วหม่าล่ามันต้องเผ็ดใช่ไหมมันต้องเผ็ดถึงจะเป็นหม่าล่าเนาะ แต่คือใดๆแล้วรสชาติดีนะทุกคนจริง ๆ อันนี้ไม่ได้อวย
อืม
ปลาลวก
อืมอืม
เฮ้ยรถฟัง แอบถ่ายกันสองคน
ลูกดิฉันแซวอีกว่าแอบถ่ายเป็นสองคนน่ะ
แล้วขอตัดข้าวมากินโชว์
เผ็ดมาก
ลองลองป่ะ
ก่อน นักห่วงแน่เลยจะกิน
กินโชว์กล้อง
มันไม่เผ็ดหรอกเพราะมันอย่างไงเนี่ย
นี่ครับทำใหญ่เลย
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว
แต่ดาหูลอง
เอาเปล่าลอง
แล้วก็ปิดจบที่ข้าวของฮัสซานค่ะทุกคนมามีบอกแล้วว่ากินไม่หมดแน่นอนกินเหมือนแมวดม สุดท้ายด้วยความเสียดายก็ต้องเป็นภาระของมามีกับป้าป่าเช่นเคยค่ะ จัดไปสิคะรออะไร แค่ข้าวหน้าเนื้อเองทำไมเราจะกินไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นเมนูโปรดของเราอยู่แล้ว เราต้องกินได้ ถึงจะอิ่มเราก็ต้องกินได้ค่ะ แต่ว่าข้าวหน้าเนื้อเขาอร่อยถูกปากจริง ๆ ทุกคนต้องมาลองนะ แต่อย่างที่บอกอร่อยของเรากับอร่อยของคนอื่นไม่เหมือนกัน ต้องมาลองเองค่ะทุกคน ใครที่ชอบอาหารสไตล์นี้หรือว่าอยากลองอาหารสไตล์นี้นะคะ ไปลองได้นะทุกคนที่ร้านเทียงถังค่ะ ชาบูหม่าล่าฮาลาลค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Happy Eating ค่ะ Enjoy ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง N Family Channel ของพวกเรากันด้วยนะทุกคน